แค่ส่วนผสมทั้งสองอย่างก็ทำให้ต้นพืชดอกพรึบแหละครับการเปิดตาดอกให้ต้นพืชทุกชนิดรวมทั้งต้นพริก ถ้าเราใช้ปุ๋ยสูตรนี้เป็นประจำจะทำให้ต้นพืชและต้นพริกทุกชนิดนะครับติดผลติดดอกอย่างไวติดดอกจำนวนมากแบบนี้ สูตรนี้ช่วยเปิดตาดอกให้ต้นพืชได้ดีมากทำให้ต้นพืชติดดอกออกผลไวติดดอกออกผลจำนวนมากเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านเลขที่ช่องวิถีไทย P.channel นะครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทย P.channel มีแนวทางเกษตรดีๆช่วยลดต้นทุนประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนเรานะครับในเรื่องการซื้อปุ๋ยมาบำรุงต้นพืชทุกชนิดทำอย่างไรเราจะเปิดตาดอกให้กับต้นพืชได้เมื่อเราเปิดตาดอกแล้วต้นพืชจะติดดอกง่ายๆติดดอกออกผลจำนวนมากและเราจะต้องทำแบบนี้และใช้สิ่งนี้ดีที่สุดครับแค่สองอย่างก็พอแล้วครับสำหรับเปิดตาดอกให้กับต้นพืชช่วยเร่งดอกเร่งผลทำให้ต้นพืชติดดอกไวขึ้นติดดอกจำนวนมากและติดผลจำนวนมากดอกไม่ร่วงหล่นง่ายดอกจะคงทนและทำให้ผลติดคงทนเช่นกันครับอย่างที่หนึ่งเราจะไปใช้เป็นกะปิกะปิจะมีส่วนผสมของเคยเคยจะมีแคลเซียมสูงและในกะปิยังมีสารช่วยเร่งรากต้นพืชทำให้ต้นพืชแข็งแรงเจริญเติบโตดีใบเขียวขั้วเหนียวด้วยครับและส่วนผสมตัวที่สองคือเครื่องดื่มชูกำลังในเครื่องดื่มชูกำลังทุกยี่ห้อจะมีวิตามินจำนวนมากช่วยทำให้ต้นพืชของเรานะครับเจริญเติบโตดีติดดอกออกผลไวและยังช่วยเร่งรากดีมากเลยครับแค่ส่วนผสมทั้งสองอย่างก็ทำให้ต้นพืชดอกพรึบแหละครับ ก่อนอื่นเราจะต้องเตรียมน้ำเปล่าใส่ภาชนะประมาณ ห้าถึงสิบ ลิตรหรือถ้าใครมีมากกว่านั้นก็ได้ครับถังใหญ่ๆยี่สิบลิตรเราก็เพิ่มส่วนผสมลงไปได้ตัวที่หนึ่งที่เราจะใช้คือเครื่องดื่มชูกำลังถ้าเป็นน้ำ ห้าถึงสิบ ลิตรเราก็ใช้แค่หนึ่งฝาก็พอครับ สำหรับเครื่องดื่มชูกำลังนะครับจะช่วยเร่งรากเร่งดอกเร่งผลได้ดีมากและส่วนผสมตัวที่สองคือกะปิและในกะปิจะมีส่วนผสมของเคยเคยนี่เองครับที่ทำให้ต้นพืชแข็งแรงเพราะว่าเคยจะเป็นแคลเซียมสูงนะครับเราจะใช้กะปิประมาณหนึ่งช้อนพูนๆเลยครับเป็นช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปรวมกันเลยครับ และคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที นี่คือสูตรเปิดตาดอกหรือว่าเร่งดอกต้นพืชทุกชนิดนั่นเองครับโดยเฉพาะต้นพริกต้นมะเขือนะครับถ้าเราใช้สูตรนี้นะครับอยู่เป็นประจำจะทำให้ต้นพริกหรือว่าต้นมะเขือและต้นพืชทุกชนิดดอกจะออกไวขึ้นครับและดอกไม่ร่วงหล่นง่ายด้วยครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้กันนะครับ ที่เราจะไปใช้ปุ๋ยสูตรเปิดตาดอกสำหรับต้นพืชมาดูต้นพืชที่ผมปลูกไว้รับประทานภายในครัวเรือนกันครับ เห็นไหมครับงามขนาดไหน ต้นมะเขือ กำลังติดดอกและออกผลแล้วครับ สูตรเปิดตาดอกและทำให้ดอกไม่ร่วงหล่นง่ายสูตรนี้ เมื่อดอกติดแล้วดอกก็จะไม่ร่วงหล่นผลก็จะติดกับต้นทนนาน มาดูกันครับ สูตรนี้ใช้เร่งรากต้นพืชก็ได้นะครับในการลดรากดูสิครับงามขนาดไหนเมื่อรากของต้นพืชหาอาหารได้ดีแล้วก็จะส่งผลให้กับต้นพืชติดดอก ดอกไม่ร่วงหล่นเห็นไหมครับติดผล ผลก็ไม่ร่วงหล่นง่ายต่อไปจะติดผลทั้งต้นเลยครับ เดี๋ยวมาดูนะครับวิธีการใช้สูตรเปิดตาดอกหรือว่าปุ๋ยที่ผมผสมขึ้นนะครับและทำให้ทุกท่านและ เอฟ ซี ได้ดูมาดูต้นนี้กันอีกรอบหนึ่งครับเห็นไหมครับติดผลจำนวนมากติดดอกด้วยครับ สำหรับปุ๋ยสูตรนี้ถ้าเราใช้เป็นประจำเราจะใช้ทุกๆเจ็ดวันนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องซื้อหาเราผสมขึ้นใช้เอง ในการใช้นะครับเราจะใช้ลดลาดไปที่โคนต้นพืชทุกชนิดเลยครับ ลดลาดไปแบบนี้เลยครับ หนึ่งขันต่อหนึ่งต้นทุกๆเจ็ดวัน จะทำให้ต้นพืชติดดอกออกผลอย่างง่ายติดดอกออกผลอย่างไวดอกไม่ร่วงหล่นผลติดทนนาน และคลิปนี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับและผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์กันนะครับนำสูตรนี้เปิดตาดอกเร่งดอกเร่งผลลดลาดไปที่ต้นพืชกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับอย่างคลิปนี้ผมมาแนะนำสูตรเปิดตาดอกเร่งดอกเร่งผลดอกไม่ร่วงหล่นง่ายผลก็ไม่ร่วงหล่นง่ายด้วยครับ